สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU อยู่ที่สำนัก ของสำนักที่ตั้งของชมรม อนุรักษ์พุทธศิลป์ศิลปะอนุรักษ์พุทธศิลป์พระเครื่องไทยครับ ที่มีน้องการพี่เป็น ประธานชมรมอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาส่องมาแนะนำงานประกวดพระที่จะเกิดขึ้น งานที่ดีที่สุดมาตรฐานที่สุด คนส่งพระมากที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ และก็มีประสบการณ์จัดงานประกวดพระมากที่สุดเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุย กับน้องกันน้องเชษฐ์กันนะครับ ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับ ชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์พระเครื่องไทย จะจัดงานประกวดขึ้นในครั้ง ที่ 14 นะครับถ้าเป็นสายอนุรักษ์นะครับ ต้องยกให้งานน้องกันนะครับ ที่มี ประสบการณ์การจัดงาน มายาวนานนะครับมีมาตรฐาน กว่าทุกๆงานนะครับในงานประกวดพระครั้งนี้นะครับน้องกันได้เตรียมพระสมนาคุณ พระหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง
พิกุลทองค่ะ
จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ใช่ค่ะ
มาสมนาคุณรวมทั้งพระปิดตากันนะครับ
อันนี้เป็นสังฆจาย
เป็นพระสังฆจายหลวงพ่อแพรเหมือนกันนะครับความพิเศษของพระรุ่นนี้เนี่ยนะครับแล้วเงื่อนไข
ใช่
จะส่งพระกี่องค์นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับน้องเชษฐ์น้องกันกันนะครับว่ามีเงื่อนไขยังไงเกี่ยวกับ คนส่งพระกี่องค์นะครับที่สำคัญคือ เราจะขึ้นกล้องขยายให้ดูด้วยครับว่า พระที่เป็นสมนาคุณ ไม่เฉพาะงานน้องกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เราต้องส่องพระทุกคนที่จะแจกนะครับ ไม่ได้แจกพระมั่วๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าพระที่แจกมีคุณภาพ มีมาตรฐานยังไงนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับน้องกันน้องเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านนะคะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องงานประกวดพระ
ใช่ค่ะเรา
ยังไงครับน้องกัน
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 14 ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์แล้วนะคะ
ครับ ครับ
น้องกันก็จะจัดที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะที่เดิมค่ะ
ครับ
วันที่ 23 นะครับกุมภาพันธ์ 2518 นะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ
น้องกันครับประสบการณ์ครั้งที่มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า14 ครั้งเนี่ย
มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะพี่ ก็อย่างน้อยก็สมาชิก FC หน้าใหม่ๆก็เพิ่มขึ้นเยอะ
ครับ ที่เขาเพิ่มขึ้นนี่เหตุผล
ก็น่าจะเกิดจาก มาตรฐานการทำงานนะคะ แล้วก็ใบเซอร์ที่ยังได้มีความเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ยอมรับ
ครับ ครับ
ของ FC อยู่ ยังเร็วทันใจเหมือนเดิม
น้องกันครับอย่างของน้องกันเนี่ยคนมาไม่มาเนี่ยน้อยสุดของน้องกันนี่เท่าไหร่ แบบว่าโอ้งวดนี้น้อยสุดเลย
900
900
900
900 เกือบพัน
900 900ก็เกือบพันนะคะ 980อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ขาดไม่กี่คน
ใช่
ปิ่มพันทุกงาน
แต่ที่ได้900คราวนั้นคือกฐินนะ
ติดกฐิน
ติดกฐินนะ
อ๋อในช่วงเทศกาลกฐิน
ใช่ ใช่
ก็ต่อไปนี้ต้องเลี่ยง
ก็เลยปกติเนี่ยน้องการจะจัด4ครั้ง
ครับ
ต่อปีนะคะแล้วพอครั้งนั้นเจอกฐินเข้าไปแล้วเอ๊ะทำไม
ครับ
FC หายอะไรเงี้ยโทรไปก็พี่ติดกฐิน
ติดกฐินทั้งนั้นเลยครับ
ครับ
ก็เลยว่าลดเหลือ3ครั้ง
ครับ
เราก็เลยเหลือ3ครั้งมาตลอด
แต่ ก็น่าดีใจที่แฟนคลับเรา
โทรมาบอกว่าน้องการพี่ไปไม่ได้ติดกฐิน
ชอบทำกฐิน ชอบทำบุญกัน
ครับ
นั่นแหละถึงได้รู้อ่ะ
ว่าไม่จัดตรงกับกฐินแล้วในเดือนทอดกฐินเนี่ยเดือน
เจอ ไม่เอาเลย
12เนี่ย
ทิ้งเลย
เดือนพฤศจิกาเนี่ยจะไม่จัด
ใช่ ใช่ก็บางที
เราทอดกฐินด้วย
กฐิน เราก็ทอดกฐินทั้งเดือนเหมือนกัน
นอก จากจะไม่จัดแล้วเรายังนำเงินที่ได้เนี่ยไปทอดกฐิน
ใช่ค่ะแล้ว
ปีนี้เลย สะสมตั้งแต่เดือนมกกุมภาแหละ
นี่เลยนี่สะสมตั้งแต่เดือนนี้เลยนะคะเดือนนี้เนี่ยน้องกันจะขอประชาสัมพันธ์นิดนึง
ครับ
กันก็จะ พอดีทางวัดป่านานวลอ่ะเขาแจ้งมาว่าร่วมด้วยช่วยกันหลังคาโบสถ์คนละ100 บาท
ครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งาน
วัดป่านานวลมหาสารคามร้อยเอ็ด
101ใช่ค่ะ
อำเภอพนมไพร
ใช่ใช่
นะครับ
มาบอกบุญนะครับ
มาบอกบุญพอดีว่าเดี๋ยวจะไปร่วมช่วยกับเขาเหมือนกันก็เดี๋ยวจะบอก FC ว่าถ้าใครอยากร่วมบุญก็ไปลงชื่อที่งานได้เลยคนละ 100คน100
ที่งาน
บาท
คนละ100 บาท
ร่วมทำบุญทุกรายได้
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาทำไอ้อะไรนะพี่หลังคาโบสถ์
ครับ
รายได้ทั้งหมดให้วัดหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่เกี่ยวกับงานกฐินนะครับกฐินเราก็ยังทำอยู่นะครับ
กฐินก็ยังทำอยู่
<laughs> ใช่กฐินก็ยังทำอยู่
ทำอยู่
ครับพี่เชษฐ์วันนี้เรามีพระอะไรมาสมนาคุณ
นี่นะครับหลวง
นี่ชุดนี้เลยค่ะวันนี้ชุดนี้เลย
พระผงหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง
น้องกันพระสมนาคุณน้องกันคิดตั้งแต่ไหนแล้ว คือครั้งแรกยังไม่มี
คือ ครั้งแรกเนี่ยเราแจกสมเด็จ ครั้งแรกที่เปิดตัวของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์เนี่ยแจกสมเด็จ
ครับ
ท่าน ที่ปรึกษาประธานที่ปรึกษาของเราเนี่ยแจกสมเด็จให้กับผู้ที่เข้าร่วมงาน
ครับ
แต่เราไม่ได้แจกเราไม่ได้สตาร์ท5องค์10 องค์เราไม่ได้สตาร์ทแบบนั้น
ครับ อ่า อ่า
บางคนส่งองค์เดียวก็ได้แล้ว
จับฉลากเอาแล้วก็
อ่า
ใช่จับฉลากเอา
เราไม่ได้โฆษณาอะไรอย่างนี้คือไปร่วมสนุกกันหน้างานเลยฮะร่วมลุ้นกันเลย
หน้างานแต่ท่านประธานเอาไป200องค์แน่นอน
ครับ ครับในปีนั้น
ใช่ค่ะคือแล้วท่านประธานก็จะทำไปเรื่อยๆหลังๆเนี่ยเราก็จะมาปรับเปลี่ยนเพื่อให้ได้เท่ากันทุกคน
แล้วเราเริ่มแจกพระมาตั้งแต่ครั้งที่สอง
ครั้งที่หนึ่งเลย
ครั้งที่หนึ่งเลย
ใช่ครั้งที่หนึ่งเลยค่ะ
จากนั้นมาจนถึงครั้งปัจจุบันครั้งที่ 13เนี่ยเตรียมอะไรไว้แจก
ใช่ค่ะ รอบนี้เตรียมเป็นหลวงพ่อแพรนะคะรูปเหมือน
ครับ
รูปเหมือนพระผงรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อแพร
หลวงพ่อแพร ฝังตะกรุดทองคำ
มีสามกษัตริย์ครับก็มีทองคำด้วยมีเงิน
ใช่ มีเงินมีนาคแล้วแต่ใครจะได้ไปนะคะตา
ครับ
หนึ่งองค์จะมีฝังอยู่หนึ่งอันแล้วแต่ว่าใครจะโชคดีได้อันไหน
หนึ่ง ยิงเข้าไปด้านข้างใช่ค่ะ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะส่องให้ดูนะครับว่าเชษพระผงหลวงพ่อแพรนี่เขาใช้สูตรสมเด็จไหม
อันนี้เป็นผงที่สร้างในปี 2534 นะครับ
ครับ
ก็เป็นคล้ายๆเนื้อผงครับ เนื้อสมเด็จนะครับ เพราะว่าเนื้อออกจากฟูๆขาวๆเหมือนกัน
ขาวๆฟูๆ
แต่ว่ามวลสารจะไม่ได้เยอะมากเหมือนสมเด็จ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีฝังตะกรุด อันนี้ก็คือพระที่ร่วมปลุกเสกก็มีอาจารย์ฟั่น
ครับ
นะครับ หลวงปู่ดู
หลวงพ่อแพร
หลวงพ่อหมุน หลวงปู่หมุนนะครับ หลวงพ่อแพร หลวงพ่อดุลหลวงปู่นะครับ
ครับ
ก็หลายๆคนนะคะที่เข้าร่วมค่ะปลุกเสก
ที่พระเกจิดังสมัยนั้นนะครับ
ในยุคนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ครับผม ก็จะมีเนี่ยครับปี 34 รูปเหมือนนะ แล้วก็มีสังกัจจายปี 38
น้องกันทำไมเอาของแพงมาแปะเพราะว่าส่งพระแค่600
ผงใบลาน
จะแพงหรือถูกกันไม่ได้คิดแบบนั้นมากกว่าเราที่เราให้คือของที่
ว่ามีคุณค่าครับหาไม่ได้นะ
ใช่ค่ะที่มันเหมาะสมเนาะ
ครับ
ที่ให้ไปคือพระที่เหมาะสมของชมรมของน้องกันเนี่ยอาจจะแจกพระไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
เราแจกเราเปลี่ยนไปทุกรอบนะคะแต่ละรอบเราเปลี่ยนตลอดนะ
ปีนี้ส่งกี่องค์ได้กี่องค์
ส่ง5ได้1เหมือนเดิมค่ะ
ส่ง5องค์
ได้1องค์
ได้พระปิดตา
หลวง
พระหลวงสังฆจายหลวงพ่อแพร
พ่อแพร1องค์
1องค์
ใช่ค่ะราคามูลค่าไม่น้อยนะคะหลวงพ่อแพร
แล้วก็
ครับ
หายากด้วย
พระที่ร่วมปลุกเสกก็เป็นพระที่มีวิชาแล้วก็เก่งนะครับมีชื่อเสียงในสมัยนั้นนะครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ก็พุทธคุณสูงนะครับ เราแจกแต่ของดีนะครับ
พระใหม่ๆเนี่ย เชษส่องหาอะไรก่อน
ก็ความเก่า
เดี๋ยวเราจะดูเนื้อพระกันนะว่าที่เชษพูดถึงเนื้อความเก่านะครับ
38 ก็ประมาณ 34 เนาะ
เราดูอะไรได้บ้างครับ
อันนี้ปี 34 ก็
30 32 33ประมาณนี้
ปัจจุบัน 68 ก็ 40 กว่าปี
ครับผม
จ้ะ
40 กว่าปีแล้วนะครับก็นะฮะบางองค์เนี่ยก็จะฝังตะกรุดทอง
ครับ
บางองค์ฝังตะกรุดเงิน ก็องค์นี้เนี่ยที่เอามาดูเนี่ยเช็คมวลสารก่อน
ครับ ครับ
อันนี้ที่เราเห็นในเครื่องมวลสารเนี่ยผมเช็คเป็นตะกรุดเขาอยู่ด้านบน บางองค์ก็อยู่ด้านข้าง
ข้างใน
ตำแหน่งของตะกรุดไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนครับแล้วแต่คนฝัง
ไม่แน่นอนค่ะนี่ก็แล้วแต่
นะครับ
ถ้าใครมาเช้านี่ตาดีได้ตาร้ายเสียเลยนะ
แล้วนี่ วัดค่าโลหะแล้วเนี่ยได้ทองคำถึง 99.93% ซึ่งเป็นทองบริสุทธิ์
เป็นทองบริสุทธิ์เลยนะ
ใช่ไม่ใช่ 96.5 นะครับ
ครับ
อันนี้ทองบริสุทธิ์เลยฝังอยู่โผล่ออกมานิดเดียว
เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อทองคำในองค์พระ
เช็คมวลสารแล้วนะครับ ส่วนนี้
บางองค์ก็เป็นเงิน
บางองค์เขาเป็นเงินครับ แล้วแต่ดีผมก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกว่า
มันเล็ก
สายตาไม่ดีแล้วด้วย
ครับ
อย่างองค์นี้เนี่ยเป็นทองคำนี่อยู่ด้านบนนี่เห็นไหมครับ
ครับ
เป็นทองคำเป็นตะกรุดโผล่ออกมาจากองค์พระนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเห็นไหมฮะ มีพวก คราบไขคราบอะไรเนี่ยคราบเกิดขึ้นอยู่บน
ฝัง
ตะกรุดแล้ว
จะหมดแล้ว
จากความเก่าแล้วถ้าเป็นใหม่นี่ไม่มีขึ้นมาอย่างนี้แล้วครับ
ครับ
นี่เก่าหมดแล้วเอามือถูยังไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็เนื้อจอกนวลๆเนียนๆเนี่ยครับก็มาจากพวกว่านอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะลักษณะสีขาวคล้ายๆ
ครับ อันนี้เป็นตะกรุดหรือเป็นอะไรจะ
สูตรสมเด็จ
เป็นตะกรุด
เป็นตะกรุดครับอันนี้องค์นี้ทองคำเหมือนกัน
เป็นตะกรุดทองคำเลยนะครับ
ครับอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะหยิบได้ใครมาก่อนก็หยิบได้ก่อนนะครับได้เลือกก่อน
ครับ
องค์นี้คือชัดเจนออกมาเห็นชัดเจนบางองค์จะเห็นไม่ชัดเจนแต่มีทุกองค์ นะครับ นี่นะฮะ
เดี๋ยวนี้มีคนมีพันเอกกันแล้วนะครับก็สามารถจะไล่ดู
นี่นะครับ คือเนื้อเขาจะออกนุ่มฟูเลยครับก็ถ้านุ่มฟูเงี้ยก็แสดงว่ามีพวก
อันนี้มวลสาร
มวลสารที่เป็นพวกว่านหรือ สิ่งที่ย่อยสลายง่ายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับฉ่ำเนื้อออกฉ่ำๆนะครับ เนื้อจะออกลอยๆฟูๆนะครับ ก็เหมือนสมเด็จนะที่มีเนื้อ ธัญญาหารนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยด้านนี้เป็นรอยซุ้มนะครับ มีมวลสารอยู่เหมือนกันนะครับ ยุบแยกหมดแล้ว40 กว่าปีนะครับ ลักษณะเหมือนสมเด็จเลยเนาะ
เนื้อสวย
สวยครับ เนื้อนุ่มเลยนะครับ มีจุดดำๆด้วยซึ่งก็น่าจะเป็นพวก มวลสารที่เป็นพวกของที่เป็นเผาออกมาอาจจะเป็นพวก ผงธูป นะฮะ เนื้อฟูนะครับ นุ่มนะครับ ตามอายุก็คือนะครับ40 กว่าปีจะ50 ปีละ
เป็นพ่อต้น
องค์นี้ 2534นะครับ34นี่ผมยังเรียนมัธยมอยู่ นะครับ
เฮ้ยหลับแล้ว
ครับเนื้อฟูฮะเนื้อฟูมวลสารแล้วก็มีรอยยุบแยกนะครับ
เอาโอเลี้ยงป่ะ
มี
รอยยุบแยก
กาแฟมา
อ๋อ
นะครับนุ่มนะครับ เนื้อนุ่มครับ
เอ้ยอันนี้แคลไซต์เริ่มขึ้นยัง เชษ
เนี่ยครับทั้งนั้นเลยครับสีขาวๆเนี่ยครับ
ทีทั้งขันได้
ครับแต่เราเรียกว่าไข่ดีกว่าผมเรียกว่าไข่นะ
มัน ยังไม่ถึงขั้นแคลไซต์
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าถ้าแคลไซต์นี่มันจะต้องแข็งละแข็ง แล้วก็
เชษอันนี้ไม่ใช่ถ้าอีกสายหนึ่งเขาบอกว่าแป้งรองพิมพ์ไม่มีแน่นอน
แป้งลงพิมพ์ไม่มีครับเพราะว่าแป๊บเดียวก็หลุดละ แป้งลงพิมพ์แป้งอะครับยังไงก็หลุด
แป้งลงพิมพ์มาโดนสองมือก็ไปหมดแล้ว
แต่แคลไซต์เกิดจากองค์พระผุดออกมาข้างนอกมันจะไม่เหมือนกัน
คือเขาไม่ใช้ศัพท์คำว่า
แป้งหลอก
แคลไซต์เลยเขาใช้แป้งรองพิมพ์นะครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อเลี่ยงบาลี
ครับ
นะครับ
แป้งลองพิมพ์กับไอ้พวกนี้มันคนละแบบ
ใครส่งพระ5 องค์
ใช่ค่ะ5 องค์รับหลวงพ่อแพรไปเลย
1 องค์
ถ้าใช่ค่ะ
จะเป็นเนื้อเป็นพระหลวงแพรหรือพระสังฆจายก็ได้
ถ้า ก็ได้แล้วแต่ความชอบ
มีเส้นว่าน
เอ้ยเขาจะส่งรับได้ไหม
รับ2 องค์
ครับ
ก็ใครที่มาเร็วก็มีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับ
บางทีโชคดีถ้าตาดีก็ได้ตะกรุดทองคำนะถ้าตาไม่ดีก็ได้ตะกรุดนาคอะไรเงี้ย
แล้วไม่ใช่ทอง อันนี้ทองบริสุทธิ์ด้วยนะไม่ใช่ทองทั่วไปเนี่ยนี่เป็นเส้นว่านนะครับ แล้วก็ เกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกก็
ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
โอ้โห นะฮะ
นะคะ
เรียกว่าเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะฮะอย่างอาจารย์ฟั่นนะฮะหลวงปู่หมุนหลวงปู่ดูเนี่ยครับสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ครับ
นี่
คล้ายสมเด็จเลยเนาะอันนี้ก็จะมี เหมือนเป็นเงิน นะครับ ก็ทรงคุณค่าครับผมว่าทรงคุณค่าที่ คุ้มที่จะมานะครับ ทองคำนะครับ
หลวงพ่อแพรเป็นพระที่หายากนะคะส่วนใหญ่อะศิษย์ บางคนเก็บ
เก็บเลย
ครับอยุธยานะครับต้องหลวงพ่อแพรนะครับท่านดัง เหมือนเลยครับ เส้นว่านเหมือนกัน
เส้นว่านมีเส้นว่านแล้ว
ลักษณะเหมือนสมเด็จ
ในพระสมเด็จเนี่ยมีสูตรนี้แต่มันเป็นเนื่องจาก100 ปีมันย่อยสลาย
ใช่ค่ะ
สภาพเดิม
อือฮะ
ครับอันนี้ยัง40กว่าปีอยู่ก็ยังพออยู่ได้นะครับแต่ถ้าเป็น100
ครับ
ปี ขึ้นไปก็คงจะย่อยสลายมากกว่านี้นะครับ นี่ครับมีรอยยุบแยกนะครับ ยุบแยกมาแล้ว
ตะปุ่มตะป่ำแล้วเนี่ย
ธรรมชาติ นะครับมีสูงมีต่ำนะครับ มีขาวมีแดงนะครับ ซึ่งของปลอมมันทำไม่ได้อยู่แล้วแบบนี้นะครับ แค่เอาตะกรุดทองมาใส่ก็ไม่คุ้มแล้วครับ
เนี่ยก็ดู กายภาพส่วนใหญ่
นะครับแล้วก็เราเช็คค่าทองด้วยได้ตั้ง 99% นะครับ
คาบสวยนะคาบสวยคาบสวย
นี่รอยยุบแยกนะครับ
เนื้อเบื้องต้นนะคะก็จะเป็นสไตล์แบบนี้แหละ
ครับ
เนื้อเบื้องต้นของหลวงพ่อแพรนะคะก็อันนี้ก็เก็บสะสมมาพอเขาเจ้าของเดิมน่ะเก็บสะสมมาตั้งแต่รุ่นแรกๆแล้ว
ครับ
แล้วพอดีว่า กันไม่ได้มาก็เลยว่านำมาแจกให้กับ
ก็ไปเหมามาเพราะเห็นเช็คแล้วมีทรงคุณค่านะครับของดีแล้วก็ นี่ครับไปเหมามาแล้วก็
เขาจะเอาตังค์ไปทำบ้านเราก็เลยเหมามาเลย
ครับ
ครับผมแล้วก็เอามาให้ทุกคนร่วมบุญเงินที่ได้จากการประกวดเนี่ยเราก็เอาไป
การปิดไฟนะ
นะฮะให้ ทำบุญทอดกฐินหมดนะฮะ
ครับ
ซะส่วนใหญ่นะครับปีนี้ก็2วัดเป็นเจ้าภาพนะฮะ
เหมือนเดิม
เป็นเจ้าภาพหลักเลยนะครับ
น้องกันครับถ้าเป็นพระชุดนี้ใครเป็นกรรมการตัดสิน
หลวงพ่อแพรเหรอ
ต่อถ้า
พระ พระนดิน
อ่า
พระนดินก็จะเป็นอาจารย์เปียก
อ่า
อาจารย์เปียกบ้านแพ้ว
เปียกบ้านแพ้วเก่งครับอาจารย์คนนี้เก่ง
ครับ
อาจารย์เปียกบ้านแพ้ว
น้องกันครับของน้องกันเนี่ยกรรมการแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยจะตัดสินพระกี่รายการ
คือโต๊ะหนึ่งเนี่ยก็2รายการอัพ
ครับ
โต๊ะหนึ่งนะคะก็แล้วแต่
อ่า ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอย่างโต๊ะเนื้อดินก็เนื้อดินชินกุ
อ่า
ดินชินผงอะไรพวกเนี้ยแล้วก็พระกุ
อ่า ครับ
ก็จะเป็นชุดนี้ทั้งเซตอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เนี่ย ถ้าใครไม่มั่นใจก็ มาดูกันก่อนนะ
ครับ พระทุกองค์เนี่ยถ้าอย่างจะเป็นเนื้อทองคำเนี่ยต้องตรวจป่ะ
ตรวจค่ะกันขอให้ตรวจดีกว่าเพื่อความมั่นใจเพราะว่า บางคนเนี่ยเป็นเปียกทอง
ครับ
แล้วก็ ลงมาให้กรรมการเนี่ยลงเป็นพระทองคำแล้วถ้าเข้าไปดูแล้วมันไม่ใช่ทองคำแล้วมันหายไปจากตู้อ่ะคือมันเหลือแต่เปียกทองไว้เนี่ยกันว่ามันจะไม่ดีเนาะถ้ายังไงเพื่อความมั่นใจของ
ครับ
FC ด้วย แล้วก็มั่นใจของกรรมการด้วยแล้วแนะนำให้ตรวจค่าตรวจเนี่ยน้องกันก็เอาเครื่องตรวจมวลสารไปให้อยู่แล้วนะคะก็มันก็ราคาไม่แพงเนาะจากที่อื่นเขาตรวจองค์ละ500เนาะ
นี่ 300
เราก็ตรวจให้องค์ละ300เฉพาะในงานนะคะเฉพาะในงาน300
ตรวจหลายๆองค์ก็ตรวจให้ฟรีก็มี แถมให้
<laughs> บางคนก็สะกิด
นะครับ
ถ้าใครมาส่องกล้องไม่คิดตังค์
สะกิดกัน ไม่คิดค่ะถ้าในส่วน
ไม่คิด
ใครจะมานั่งส่องกล้องให้น้องกัน
อาจารย์สิทธิชัยเขามาดู
อาจารย์สิทธิชัย
ใช่อาจารย์สิทธิชัยเขามานั่งเป็นกรรมการในส่วนของพันเอก ก็เขา
มาคัดเลือกพระก่อนเข้าไปในเวที
คัดเลือกขึ้น ใช่ใช่ก็มาให้ความรู้ดีกว่าค่ะ
ครับ
ความรู้เกี่ยวกับกายภาพเบื้องต้น
น้องกันของมาสายน้องกันนี่ไม่เคยมีปัญหาในการตัดสินว่าเฮ้ยกรรมการตาถั่ว
ไม่มี
เพราะว่าอันนี้ใช้พันเอ็ก
พันเอกตรวจสอบเบื้องต้นอยู่แล้ว
ถ้าใครไม่สบายใจเอายืมมาตรวจสอบตอนนั้นเลย
เอามาตรวจก่อนได้
ครับ
เพราะว่าถ้าแบบกรรมการบอกว่านู่นนี่นั่น เอามาดูเลยกรรมการเรามีกรรมการกลางในการตัดสินให้อยู่ส่วนหนึ่งอยู่
ครับ เช่นพระไม่ถึง10ไม่ถึง100 ปี50 ปีนี้มันตรวจด้วยกล้องกำลังขยายสูง
ก็เห็นได้ครับรอยยุบแยกอาจจะยังไม่เยอะนะครับแล้วก็ แคลไซต์ก็ยังเกิดขึ้นนิดหน่อยเพราะปกติมัน50 ปีมันก็จะเริ่มเกิดแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เรามีตรวจด้วยน้ำยาด้วยนะ
ครับ
ตรวจน้ำยา
มีน้ำยาหยดด้วย
มีครับมีครับ
วิทยาคือเราใช้ทุกอย่างที่เป็นวิทยาศาสตร์ในการทดสอบอยู่แล้ว
มีครับก็ตรวจดูฟองนะครับการเกิดการปลดปล่อย คาร์บอนไดออกไซด์ของตัวองค์พระนะครับ
ครับ
แต่พระชุดนี้ตรวจไม่ได้นะเป็นพระใหม่
ก็
พระยังอายุน้อย
อายุน้อยอยู่ยังไม่ถึง50 ปีนะฮะ
ใช่ค่ะก็มันจะไหลลงมาเลย
นะครับ ก็น่าเก็บนะผมว่า
พระใหม่ที่มีคุณค่าก็มีเยอะนะคะ
น้องกันเคยแจกเคยสมนาคุณแล้วเสียดายไหม
ก็บางครั้งส่วนใหญ่จะเป็นพิเชษที่เสียดาย
เสียดายเพราะว่าพระดีทั้งนั้นนะครับพระที่เราเอามาแจกคือพระ
<laughs> ที่เราเอามาแจกบางทีเราก็แบบ อะไรเงี้ยแต่ก็ช่างเอาเถอะ
เป็นพระที่เรา คัดแล้ว
ครับ
แล้วก็เสียดายแต่ก็เอาให้ไป
เพราะว่าน้องกันแจกพระแต่ละครั้งเนี่ยไม่ค่อยซ้ำกันนะแล้วก็ไม่มีใครซ้ำกับกันด้วยที่จะแจกพระ เพราะว่ามันไม่ได้หาง่ายๆ
เพราะเราต้องแจกของดีถ้าแจกของไม่ดีเราเสียชื่อ นะครับแล้วก็เป็นบาปด้วยให้ของไม่ดีเข้าไป
ใช่ค่ะ เราขึ้นห้างได้นะพระพวกเนี้ย
นะฮะ
อันนี้สามารถส่งประกวดได้
ได้ รับไปแล้วก็ไปส่งเพิ่มได้นะปกติรางวัลที่หนึ่งรับถ้วย
ถ้าใครซื้อ5 องค์ได้1 องค์
ได้หนึ่งองค์ค่ะ
แล้วก็เอาองค์เนี้ยไปส่งประกวด
ไปส่งประกวดได้อีกก็มีสิทธิ์รับโชค
ก็มีสิทธิ์รับโชคได้เหมือนกัน
แล้วหน้างานนะคะน้องกันก็ยังมีพระในส่วนของจับฉลากแจกหางตั๋ว
อีกต่างหากอีกเต็มเลยฮะ
อีกต่างหากนะคะ
เฮ้ยน้องกันเดี๋ยวก่อน พระสายอนุรักษ์เนี่ยจะประกวดพระถึงปีไหนพศที่สร้างอ่ะพศที่สร้างเก่า
คือเก่าสุดมันสอง
หลวงปู่ทิมเหรอ
อืม
ไอ้ไม่
สิ้นสุด
สิ้นสุดในยุคหลวงปู่ทิมเหรอ
ใช่สิ้นสุดในยุคหลวงปู่ทิม
หลังจากนี้ไม่ประกวด
หลังจากนี้ก็จะไม่ค่อยประกวดแล้ว
ครับ
หลังจากนี้ก็จะเป็นพระของสายห้างที่เขาจะเล่นกันพระปีใหม่ๆอ่ะ ของเราไม่ค่อยมี
ให้ลองให้ดูไอ้สุเชษที่เห็นเม็ดอะไร
อ๋อผม
อันนี้เป็นคราบน้ำว่านหรือเปล่า
คราบแต่ถ้าเป็นคราบสีเหลืองๆแดงๆเนี่ย น่าจะเป็นเม็ดมวลสารเหมือนก้อน หินอะไรสักอย่างอาจจะเป็นหินมงคลพวกเนี้ยครับเพราะเขาประกอบด้วยว่านเป็นหลักนะฮะแล้วก็จะมีพวกหินมงคล นะครับอาจจะเป็นอะไร พวกดินถ้าเป็นสมเด็จก็จะเป็นพวกดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าพวกเนี้ยครับ แต่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับว่านนี่แหละ เนี่ยครับเป็นรอยคือเขาอะ ยุบตัวน้อยกว่าพื้นผิวข้างๆแสดงว่า แรงตึงผิวเขา น้อยกว่านะครับก็เลยยุบตัว น้อยกว่า
ครับ
เลยเกิดบนช่องว่างนะครับ เนี่ยลักษณะเป็นของแข็งแน่ๆ
น้องกันครับงานประกวดพระน้องกันป้องกันพระการสับมือเปลี่ยนมือหายังไง
คือในส่วนของกันเนี่ยกันจะมีใบคุมในแต่ละโต๊ะ ว่ารับพระเข้าไปกี่โต๊ะและแต่ละตู้เวลาตรวจนับรางวัลเนี่ยมันจะมีการนับ ว่าพระครบไม่ครบ
ครับ
แล้วพอคืนพระเนี่ย ลูกค้าก็จะต้องเอาใบที่น้องกันคืนให้ไปตอนเอาพระมาส่ง นำใบนั้นมารับพระ ถึงจะได้พระกลับไปนะคะ ของน้องกันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพระหายพระสลับ
จบงานด้วยดีตลอดฮะ
จบงานไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้เลยสักครั้งเดียว
ครับผม
ทำให้ลูกค้าชื่นชอบ
ครับ
เราเลยไม่ค่อยมีปัญหาว่าพระไปงานนี้พระหายนู่นนี่นั่นเราไม่เคยมีเลยเราจัดมา 13 ครั้งไม่เคยมีปัญหาเรื่องพระหายพระสลับ
ไม่เคยมีปัญหา ครับ น้องกันครับ กรรมการของน้องกันน้องกันคัดยังไงเกณฑ์ในการคัดกรรมการของน้องกันมางานประกวดเนี่ยมาเป็นกรรมการตัดสินพระเนี่ย
เราก็คัดตามความสามารถ
ต้องมีอย่างน้อยก็มีประสบการณ์
ครับ
มีความสามารถนะครับแล้วก็ สามารถ ชี้ดูพระได้ขาดครับ
กรรมการที่ตัดไปนี้เราบางทีเราห่างหายไปเกณฑ์ในการตัดกรรมการทิ้งไป บอก
คือ
ให้ทราบทั่วกันนะครับว่ากรรมการมีเพิ่มเติมใหม่ได้
ใช่ค่ะ
ตัดทิ้งของเก่าออกได้
ออกได้คือจริงๆนะไอ้ที่เราไม่อยากตัดกรรมการออกเนาะ
ครับ
แต่บางครั้งเราก็ต้องตัดออก
มันมีเหตุจำเป็นหลายอย่าง
มันมีเหตุจำเป็นหลายๆอย่างที่เราต้องเปลี่ยนกรรมการในแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อความเข้าใจตรงกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ว่าคือกรรมการที่ตัดออกเนี่ยเราก็เสียดายแต่กรรมการใหม่นี่เราก็ให้โอกาส
ใช่ เราก็อยากได้
ครับผม น้องกันครับประกวดพระเอาเงินไปทำอะไรบ้าง
<laughs> ส่วนใหญ่นะคะน้องกันก็จะแบ่งออกมาเป็น งานทำบุญ
อ่า
ทำบุญเป็นหลักเลย
ว่าเขา 70% แล้วตอนเนี้ย
อ่า
80% เลยเป็นหลัก
นะคะเพราะว่าคือเราอ่ะ ถ้าจัดกฐินทุกปี แล้วกฐินของน้องกันเนี่ยรอบๆแต่ปีเนี่ยก็โดนหลายวัดอยู่นะ
ครับ ครับ
เป็นเจ้าภาพหลักนะ
บางปีเป็นเจ้าภาพหลักก็2วัด แต่ในเจ้าภาพรองๆนี่ก็
อีกหลายวัดเลย
เป็น10วัดเลยเหมือนกัน <laughs> ปีนี้ถ้ายังไงน้องกันฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ
ครับ
ในส่วนของวันที่ 23 เนี่ย น้องกัน จะประชาสัมพันธ์ในส่วนของวัดป่านานวลเขาขอกำลังแรงในส่วนของสร้าง หลังคาโบสถ์
หลังคาโบสถ์
ใช่ค่ะ ถ้าใครอยากร่วมทำบุญกับชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ก็คนละ100 บาทในงานนะคะ เจอกันในงาน
นี่นะครับก็ไปกันไวๆหน่อยนะครับก็คน มีอาหารกินแต่เช้าเลย
อาหารการกินพร้อมเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินนะคะ ชมรมน้องการกินได้ยัน3 โมงเย็นเหมือนเดิม
3 โมง
นี่นะครับพบกันวันที่
4 โมง
23 กุมภา
เฮ้ยยังมีครับอีกคำถามหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้มีงานประกวดพระทุกอาทิตย์หรือเกือบทุกอาทิตย์อาทิตย์เว้นอาทิตย์
ทุกอาทิตย์
เกือบทุกอาทิตย์น้องกั
ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลย
นรู้สึกว่าทำให้
คือมันแน่นไปกันว่านะ
คือ
ถ้ามันมีชมรมเล็ก ชมรมน้อย ชมรมหน้าใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะ
ครับ
กำลังแรงของบรรดา FC ที่มาส่งพระก็จะถอยลง
ครับ
นะคะ แล้วก็ไอ้ชมรมใหม่ๆก็จะนอนหลับ กันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วก็ลง
ครับ
ขึ้นมาแล้วก็ลง แล้วก็เปลี่ยนหน้ากันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สงสารเนาะ
คือเขาเปลี่ยนหน้าเพราะคนเดิมอาจจะไม่มีเครดิตเขาก็ปั้นคนขึ้นใหม่
เขาก็ปั้นใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ย สงสารบางทีสงสารเจ้าภาพมากกว่า
คืออยากให้จัดเพราะว่าเลื่อมใสในศาสนาไม่ใช่จัดเพราะว่าตลาดเปิด
ที่โดนเนาะ ใช่
ใคร
บางท
คนอื่นจัดแล้วได้เงินฉันอยากจัดบ้างอันนั้น
ี เราเป็นคนจัดอะเราเป็นผู้จัดอะ
ไม่อยากให้คิดแบบนั้น นะครับ
เราไปจัดให้งานอื่นๆอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีเจ้าภาพไม่พร้อมที่จะจัดอะ
อ่า
แล้วก็ไปโดนแบบจัดดิจัดดิยังไงก็รวยยังไงก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้จัดอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้เงิน ไม่อยากให้คิดอย่างนั้น
สงสารมากนะบางทีอะสงสารมาก
จัดงานประกวดพระไม่ได้หมายความว่าได้กำไร
ใช่ค่ะไม่ได้หมายความว่าจะได้กำไรเสมอนะคะบางคนขาดทุนเข้าเนื้อ
ครับ
อืม
หมดตัวก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ห่างหายจนทิ้งงานไปก็มี
แล้วก็ทิ้งกันไปเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ดูกันนิดนึงนะครับว่าจะเลือกสนับสนุนงานไหน
ก็เยอะ ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อให้วงการนี้เป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่
จัดทิ้งทิ้งกว้างๆจัดแบบไร้รับความรับผิดชอบนะครับ คืออย่าจัดดีกว่าเพราะว่าทำให้เสียวงการ
ใช่ เสียวงการเปล่าๆอย่างของน้องกันเนี่ยเรามีเป้าหมายในการจัดในแต่ละครั้งนะคะในแต่ละปีเนี่ยเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะไปจัดเนี่ยเราเอาเงินไปทำอะไร
ครับ
เราไม่ได้เอามาใช้ส่วนตัวว่าเราจัดงานแล้วเรามี
อยากได้เงิน
คือเราเหมือนเดิมนะคะเรามีกินอยู่แล้วทุกวันนี้เราก็มีงานมีกิน
มีตังค์อยู่แล้วครับ
ครับ
อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องจัดเราก็มีกินแต่ที่เราจัดเราก็เพื่อทนุบำรุงศาสนาต่อเนาะเพราะว่าวัดบางวัด
ครับ
อืม
แทบไม่มีตังค์เลยเราก็เข้าไปช่วยอะไรเงี้ย
นี่นะครับคือ วัตถุประสงค์ที่ชัดเจน
ใช่ค่ะใช่
วัตถุประสงค์ชัดเจนกรรมการชัดเจนชัดเจนทุกเรื่องราวนะครับขอบคุณน้องเชษฐ์ขอบคุณน้องกันนะครับเจอกันวันที่
วันที่ 23 กุมภาค่ะที่ไปรษณีย์ไทยอย่าลืมนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ